สวัสดีครับวันนี้ก็มีความคืบหน้ากรณีที่เด็กอายุสิบสี่นะครับก่อเหตุนะครับซึ่ง ทางเจ้าที่ตำรวจก็ มีการประเมิน อาการของเด็กเบื้องต้นเนี่ยนะครับว่า ป่วยทางจิตจริงหรือไม่นะครับก็ปรากฏว่าก็มีการส่ง ส่งตัวให้ ส่งตัวเด็กเนี่ยไปยังสถานที่มีการ ตรวจรักษาเกี่ยวกับอาการทางจิตเนี่ยนะครับ ซึ่ง ซึ่งตอนนี้แพทย์ก็ กำลังทำการประเมินนะครับอาการทางจิตของเด็กอยู่นะครับ ถ้าเราเราก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าเด็กที่อายุ กว่าสิบสอง ไม่เกินสิบห้าปีนี่นะครับกระทำความผิด นะครับก็เด็กก็ไม่ต้องรับโทษเนี่ยนะครับแต่ ไม่ต้องรับโทษแต่ศาลก็มีมีมีสิทธิ์มีมีอำนาจในการที่กำหนดวิธีการเฉพาะเด็กไว้ซึ่งกฎหมายก็บัญญัติบัญญัติไว้หลายประการนะครับซึ่ง ซึ่งไม่ใช่เป็นการส่งตัวเข้าเรือนจำนะครับ สิ่งที่กระทบต่อมาเนี่ยนะครับ ที่จะกระทบต่อมาก็คือว่า มีการ มีการขยายผลดังกล่าวว่าอาวุธปืนหรือสิ่งสิ่งเทียมอาวุธที่ ที่เด็กนำมาดัดแปลงเนี่ยนะครับซื้อมาจากไหนยังไงนะครับก็ตามที่เป็นข่าวก็มีการจับกุมขบวนการหลายคนเนี่ยนะครับก็ ก็อยากจะให้ภาครัฐเนี่ยนะครับ ดำเนินการ ใน กลุ่มกลุ่มบุคคลเหล่านี้ให้ให้เด็ดขาดเนี่ยนะครับซึ่ง ลักษณะของแปลงกันหรือปืนแปลงกันเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะดัดแปลงมาเป็นอาวุธที่ใช้ยิงกระสุนจริงได้ นะครับก็อยากจะให้มีการออกกฎหมายควบคุม หรือปราบปรามนะครับกลุ่มที่มีการขายอาวุธเถื่อน ดังกล่าวเนี่ยนะครับให้ให้สิ้นซากซึ่ง ในโลกออนไลน์ทุกวันนี้ก็ปรากฏว่า มีเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับอย่างมากเลยนะครับ ก็คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ